หน้าเรามา
อ่า
จนกระทั่งเราก็แบบเราไม่รู้จะทำไงเรา เราเลี้ยวเข้าเข้าไปในป้อมยามเออลืมลืมเล่าช็อตนี้เราเลี้ยวเข้าไปในป้อมป้อมยามของหมู่บ้านปัญญาเราพี่คะพี่คะช่วยช่วยหน่อยได้ไหมคะพอดีมีคนขับรถตามมาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำร้ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
ก็ไม่มีใครช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีใครอยากยุ่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอเราเลี้ยวไปเขายังตามอยู่ไหม
เลี้ยวไปแล้วรปภก็ทำหน้าเหวอเราก็เลยขับรถออกจากมาจากหมู่บ้านนึกว่าเขาจะช่วยเราไงเราก็เลยแบบจะไปไหนดีว่าอะไรอย่างเงี้ยตามอยู่ตามอยู่ค่ะพอขับรถไปปุ๊บ
แล้วเขาตามอยู่ไหม
โอ้ก็ไม่รู้จะทำไงจะจอดยังไงดีก็เลยจอดขวางถนนอย่างนี้เลย ขวางขวางแต่เขาอยู่ด้านหน้าเขาก็จะให้เราลงมาจากรถใช่ไหมคะเราก็ไม่ลงลงไปเราก็อันตรายไงเรากลัวเขาทำร้ายร่างกาย
อืม
แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยตอนเนี้ยคือจุดที่เขาจะถอยรถชนเราเขาถอยรถชนเราปุ๊บแล้วเขาเขาก็ขับออกไปแล้วเขาก็เดินลงมาอีกรอบนึงเพื่อให้เราแบบประมาณแบบว่า กดเอ่อให้เราลงจากรถเราก็ไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยพอถอยรถชนปุ๊บเราก็ขับรถเขาก็ขับรถออกไปแล้วทีเนี้ยโอก็ขับรถเพื่อจะกลับบ้านคือหมู่บ้านมันไปทางเดียวกันไงคะมันต้องไปซอยเดียวกัน
อืม
แล้วทีเนี้ยโอก็หยิบกล้องขึ้นมาแต่ในจังหวะนั้นคือชนไปแล้วเรียบร้อยไงคะ อ่าเขาเห็นกล้องเราปุ๊บเขาก็เลยแบบไม่กล้าทำอะไรแล้วเขาก็หยิบกล้องของเขาอะมาถ่ายเราเหมือนกัน ซึ่งเราก็ไม่แน่ไม่รู้ว่าเขาจะถ่ายเพื่ออะไรเราสิต้องถ่ายเขา
ตอนยกนี่อยู่ในรถหรือว่าอยู่บนบนข้างนอกนอกรถ
อะไรนะคะ
หมายถึงว่าตอนยกกล้องออกมาอยู่นอกรถ
เขาเขาอยู่ในรถเราก็ขับรถอยู่เขาก็ขับรถอยู่แต่เรา
แต่เห็นกันว่าต่างฝ่ายต่างยกกล้องใช่ไหมครับ
ใช่ เออโอก็งงมากว่าทำไมเขาถึงต้องยกกล้อง
แล้วชนรถรถเป็นไรไหม
รถเป็นค่ะแต่ว่าถ่าย
เป็นรอยที่
ถ่ายไว้ในมือถือ
ที่เอ่อช่วงท้าย
อ่ารถยี่ห้ออะไรฮะ
เบนซ์ ซีหนึ่งแปดศูนย์คูเป้
ค่ะ
สีขาว
ทะเบียนอะไรครับ
ซึ่ง เอ่อ กอไก่ห้าห้าหนึ่งเก้าค่ะ
จังหวัดกรุงเทพ
ค่ะซึ่งตัวโอเองเนี่ย
เป็นป้ายแดง
ไฟแดงอ๋อ
ซึ่งตัวโอเองเนี่ยโอก็ไม่รู้จะโทรหาใครเพราะว่าเพราะว่า
ครับ
ล่าสุดแต่โอก็ได้เล่าเล่าให้กับคุณอาร์ตฟังว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวโอเองโออยู่เป็นผู้หญิงคนเดียวถ้าเกิดว่าอย่างอย่างคุณอาร์ตเป็นเพื่อนโออะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าจะให้ใครมา
อืม
protect คุณคุณอาร์ตน่าจะแบบสามารถช่วยโอได้มากที่สุดก็เลยโทรหาเขาเป็นคนแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้เขามาช่วยเขาก็รีบขับรถมา ตอนนั้นแบบ
อ๋อแล้วเป็นไรเยอะไหมครับ
ก็เป็นรอยบุบเข้าไปเป็นรอยแบบ
รอยบุบใช่ไหมครับ
รอยรอยรอยเหมือนกินบุบเข้าไป
อืม
อย่างเดียวใช่ไหมครับมีอย่างอื่นไหม
ใช่ฮะรอยรอยถอยชน
เออแล้วก็เขาเขาก็แบบเหมือนกับแบบผลักกระจกรถเข้าไปเขาขับรถขนานเราอย่างเงี้ย
อ๋อ
เพื่อให้เราแบบจอดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาขับรถยี่ห้ออะไรครับตัวผู้ชายจำได้ไหม
โตโยต้า เอ่อ
โคโรนา
โคโรนาใช่ป่ะ
โคโรนา เป็นทะเบียนต่างจังหวัดอะค่ะ
เอฟซีเออร์ป่ะ
น่าจะใช่
โรน่าโตต้า
โคโรนา
กันเขาก็ดูดูแลนักแสดงหลายคน คือเขาก็มีงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งตัวโอเองเนี่ยโอก็ไม่อยากมาบอกให้ทุกคนรู้ว่ามันเป็นเรื่องแบบนี้หนึ่งเขาเสียเราเสียไงคะแต่ในเมื่อมันถึงชีวิตถ้าจะมาเอาชีวิตกันขนาดเนี้ยโอก็ต้องบอกเรื่องนี้ให้กับทุกคนรู้ถ้าเกิดว่าโอเป็นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยมันลำบากไหมคะ
นี่ทะเลาะทะเลาะกันบ่อยไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ทะเลาะเลยค่ะอันนี้เขาเรียกจะเรียกว่าไงคุณอาร์ตรับรู้ตลอดอะ
ไม่ไม่ถึงมีวิวาทอะไรอย่างนี้บ่อยไหมครับ
ไม่ไม่คือเหมือนกับเขา
เขาเพ้อเจ้อ
ส่วนใหญ่
ตื้ออะไรเงี้ยเขาเขาแบบเหมือนตื้ออ่ะ
ไปเองอะค่ะ
อืม
คือแบบ อยากจะ
คิดไปเองค่ะ
ไม่
ธนันเอกโอชารสค่ะ
ไม่ได้เป็นไม่ อ้าวจบได้ ทำงานอะไรคนนี้ก็เป็นเบื้องหลังอะไรอะ
เหมือนเขาก็แบบ หางานให้ดาราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็แบบเนี่ยมันเป็นจุดหนึ่งที่โอ๋ไม่กล้ามาบอกกับพี่ๆนักข่าวหรือว่าให้มันเกิดเรื่องเกิดราวหนึ่งเขาเสีย แล้วตัวโอเองโอคือต่างคนต่างเสียแต่ในเมื่อแบบถ้าโอยังกลัวอย่างนี้อยู่อ่ะมัน
อืม
ตัวโอก็จะไม่มีความสุขซึ่งโอไปนั่งทานข้าวที่ไหนเนี้ยโอก็ต้องระแวงซ้ายระแวงขวาอย่างเงี้ยว่าเขา ถ้าเทียบกันได้ก็ประมาณครึ่งปีได้ ที่เราอยากแบบเฟดจากเขาอ่ะ แต่แต่ที่แบบที่แบบคัดเอ่อตัดจริงๆก็คือไม่ไม่ยุ่งไม่ไม่มีความสัมพันธ์อะไรนี่ก็คือแบบประประมาณหนึ่งเดือนเดือนกว่าๆอืม
อืม แต่ก็ยังรังควานเราอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ส่ง message มาทุกวันบางทีก็ส่งมา feel ดีแล้วก็ไม่สนใจอยู่แล้วเพราะเราทำงานเราไม่ได้เอาหัวสมองมาคิดเรื่องนี้อะค่ะภาระเราต้องทำอีกเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็บางทีก็ส่งมาด่าบ้าง
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วตัวโอเองอะถ้าเป็นคนอื่นเขาคงจะแจ้งข้อหาแบบหมิ่นประมาทหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
หรือไม่ก็เอ่อ ส่งมาด่าคือส่งมาด่าเยอะแล้วก็ส่งมาขู่บอกว่าเนี่ยจะทำงานในวงการไม่ได้อีกแล้วนะซึ่งซึ่งหลักฐานตรงนี้โอมีนะคะโอไม่ได้พูดปากเปล่าเดี๋ยวโอให้ดู message แต่ซึ่งตอนนี้แบตหมด อ่า ก็ก็มีหลายอย่างนะคะที่เขาทำ มันมันก็มีความสำคัญอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาแบบ